สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องนาฬิกาโทรศัพท์ หรือว่า Watch Phone นั่นเองนะคะ หรือ Smart Watch ซึ่งสามารถใช้เป็นนาฬิกาดูเวลาได้นะคะ และเมื่อใส่ซิมก็จะสามารถโทรได้เหมือนกับโทรศัพท์เลยนะคะ จะโทรจากซิมหรือว่าเชื่อมต่อกับบลูทูธจากสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะ เรามาดูสเปคกันก่อนเลยนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ สเปคเครื่องนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ใช้ทัชสกรีนได้นะคะ ขนาด 1.56 นิ้ว แบบ TFT LCD ขนาดความกว้างนะคะ 6.6 เซน หนา 1.6 เซน สูง 0.96 เซนนะคะ กล้องขนาด 1.3 ล้านพิกเซล สามารถใส่ซิมแบบไมโครซิมนะคะ รองรับความจำได้ถึง 32 กิกนะคะ หน่วยความจำภายในตัวเครื่องนะคะ 64 เมกะไบต์ ความจุแบตเตอรี่ ซึ่งสามารถถอดได้นะคะ ความจุ 380 มิลลิแอมป์ เครื่องนี้จะใส่ซิมที่รองรับเครือข่าย GSM 850/900/1800 นะคะ ซึ่งก็คือรองรับ 2G โอเค ทีนี้เราก็มาดูตัวเครื่องกันเลยว่ามันมีลักษณะแบบไหนนะคะ ก็นี่ค่ะ เป็นรูปทรงนาฬิกาข้อมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะคะ ข้างในกล่องก็จะมีเนี่ยสายชาร์จนะคะ เป็นสาย USB นะคะ มีฟิล์มกันรอยให้ อันนี้จะเป็นรูปทรงของแบตเตอรี่นะคะ ก้อนเล็กๆ จิ๋วๆ แล้วก็คู่มือนะคะ อันนี้คือข้างในกล่องที่เขาให้มา เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค เอาลงก่อนแล้วกัน ทีนี้เราก็มาดูตัวนาฬิกาโทรศัพท์กัน รูปร่างนะคะ มันจะเป็นทรงรูปทรงสี่เหลี่ยมขอบมน ขนาดใส่แบบพอดีเหมือนนาฬิกาทั่วไปนะคะ ใส่ซิมได้โทรเข้ารับสายโทรออกได้นะคะ ตัวนี้ดูหนังฟังเพลง สายนาฬิกา ค่ะตรงสายนี้นะคะจะเป็น สายยางแบบ TPU นะคะ ไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ ก็กำลังดีนะคะ อันนี้จะเป็น สวิตช์ ปิดเปิดเครื่อง ตรงนี้จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะคะ เป็นไมโครโฟน อันเนี้ยข้างหลังจะเป็นลำโพงอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาจะใช้งานก็ มีที่เปิดนะคะ เปิดฝาหลังออกมาเพื่อที่เราจะได้ใส่แบตเตอรี่ใส่ซิม ใส่ SD card เข้าไปนะคะ แข็งจัง แป๊บนึงนะคะ ไอ้สายเกะกะ นี่นะคะข้างหลัง ก็จะเป็นรูปทรงเหมือนข้างหลังโทรศัพท์อะค่ะ อันนี้จะเป็นฝาที่ถอดออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ซิม ไมโครนะคะ อันนี้ใส่ Memory Card รองรับความ สูงสุด 32 กิกนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะไม่ได้ลองใส่ซิมให้ดูนะคะ แบตเตอรี่ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝา นี่นะคะ อันนี้จะเป็น สายเสียบสายชาร์จ หรือว่าจะใช้เสียบหูฟังก็ได้นะคะ หรือจะใช้หูฟังบลูทูธก็ได้ เราก็ทำการเปิดเครื่องตรงนี้นะคะ ปุ่มเปิดเครื่อง รุ่นนี้จะรองรับภาษาไทยนะคะ เมนูจะเป็นภาษาไทย นี่ค่ะ จอเล็กๆน่ารัก นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอ จะมีปุ่มเมนูอยู่ด้านนี้นะคะ เมนู นี่นะคะ ก็ใช้ ทัชสกรีนนะคะ ใช้นิ้วเลื่อนเหมือน โทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั่วไปนะคะ มีอยู่หลายหน้าให้เลือกนะคะ ว่าเราจะเล่นเมนูไหนนะคะ โอเค เรามาเข้าเมนูกันเลยนะคะ ไปที่ เมนู อันนี้ก็จะมี ประวัติการโทรมีบลูทูธนะคะ มี BT Failure นะคะ ก็คือจะแสดงการเชื่อมต่อของอุปกรณ์สมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งเราจะสามารถยกเลิกการเชื่อมต่อได้จากเมนูนี้นะคะ รีโมทนะคะ เมนูรีโมท notification นะคะ จะแสดงข้อความที่เตือนจากแอปที่เรากำหนดไว้นะคะ ซึ่งเราจะเชื่อมมาจากสมาร์ทโฟนของเรานะคะ ไอตัวรีโมท capture นี่ก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นสั่งถ่ายร่วมกับเครื่องสมาร์ทโฟนนะคะ นี่แหละอันนี้อะไร ตั้งค่า เลื่อน อันนี้ก็จะเป็น แจ้งเตือนนะคะ โปรแกรม Pedometer นะคะว่าอ่านถูกหรือเปล่า จะเป็นการเก็บข้อมูลนะคะ การ วิ่ง การ เดิน การทำกิจกรรมของเราไว้นะคะ แล้วก็จะคำนวณออกมานะคะ ว่าเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ส่วน Sleep Monitor นะคะ ก็คือ การติดตามคุณภาพการหลับนอนนะคะ ซึ่งสามารถตั้งปลุกได้นะคะ ส่วนโปรแกรม Sedentary นี่นะคะ ที่เป็นรูปคนนั่งนี่นะคะ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเตือนเรานะคะ ว่าเรา นั่งนานเกินไปหรือเปล่า หรือว่าทำงานนานเกินไปหรือเปล่านะคะ มันก็จะเตือนให้เราเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ โปรแกรม Quick นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายในตอน 2 ทีนะคะ ต่อไปก็เป็นเมนู basic ธรรมดานะคะ โปรไฟล์ผู้ใช้นาฬิกาปลุกปฏิทิน ทีมนะคะ เครื่องเล่นเสียง เครื่องบันทึกเสียง กล้องถ่ายรูป เดี๋ยวมาดูกล้องถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูค่ะ คุณสามารถซื้อใช้เองหรือว่าจะ ซื้อให้ลูกไปใช้ที่โรงเรียนก็ได้นะคะ ไม่ต้องพกโทรศัพท์ไปนะคะ เผื่อ กลัวว่าโทรศัพท์จะหายก็ซื้อ เครื่องนี้นาฬิกาเรือนนี้นะคะ ให้ลูกใส่ ไปโรงเรียนได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหายนะคะ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแป้นที่เราจะใช้พิมพ์ในการโทรศัพท์นะคะ นี่นะคะ ก็จิ้มได้ไม่ค่อมกันนะคะ สามารถกดได้ตรงเหมือนกัน นี่ ก็สะดวกสบายได้นะคะ ทั้งใช้ดูนาฬิกาดูเวลานะคะ ใช้โทรศัพท์ได้นะคะ ต่อไปเราก็มาดูอีกเครื่องเล่นวิดีโอนะคะ แกลเลอรี่รูปภาพ อันนี้ก็เครื่องเล่นวิดีโอเหมือนกัน มี Facebook เชื่อมเน็ต จัดการไฟล์นะคะ WhatsApp ฟัง FM ได้นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ก็นับว่าเป็นเครื่องที่มีประโยชน์อีกเครื่องนึงนะคะ เวลาใส่ก็เดี๋ยวจะเทสใส่ให้ดูนะคะ อันนี้มันก็ไซส์จะเหมาะกับผู้ชายนะคะ หรือว่าผู้หญิงก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนชอบไซส์นี้ก็ใส่ได้อะค่ะ มันจะเหมาะกับผู้ชาย อย่า แป๊บนะคะ นี่นะคะ นะคะ ไหนจะเป็นข้อมือผู้หญิง ก็จะดูเหมือนจะใหญ่ไปหน่อยนะคะ เป็นสปอตสปอตหน่อยนะคะ ถ้าผู้ชายใส่ก็เท่ไปอีกแบบ ก็เป็นอันว่า อ๋อ เดี๋ยวมันมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ ถ้ามันพักหน้าจออย่างนี้แล้วนะคะ มันจะมีนาฬิกาบอกเวลาใช่ไหมคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ 3 แบบนะคะ โดยการกดแช่ไปที่ เดี๋ยวผิด นี่นะคะ กดจิ้มลงไปเลย มันก็จะให้เราเลือกหน้าปัดนาฬิกาได้ 3 แบบนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ นี่ ก็เป็นอันว่า เดี๋ยวเราไปต่อตอน 2 กันนะคะ จะแนะนำวิธีการใช้งานนาฬิกาโทรศัพท์อันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องอื่นๆอีกต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ